And run back to your team, and after that you rearrange the sentence ก็คือให้เราเรียงประโยคใหม่ This is scramble sentence มันคือประโยคเรียงมั่วๆ ให้เราเมื่อฉีกเสร็จแล้วเนี่ย I want you to write the correct sentence down to the blank paper กระดาษเปล่าๆแผ่นเล็กนะลูก โอเค อ่ะ จะสังเกตว่ามันจะมี question mark อยู่ใช่ไหมลูก อ่า แล้วมันจะมีกระดาษแผ่นใหญ่ที่เอ่อที่มีให้แปะคำ I want you to fill in the blank ก็คือเติมคำในช่องว่าง หลังจากเรียงคำแล้วเนี่ย มันจะมีช่องว่างใช่ไหม ให้เราเอาคำแปดคำนั้นน่ะเลือกมาหนึ่งคำ Choose one of eight to fill in the blank. Okay. อ่ะ and after that you tell me uh, this sentence, is it a past tense, is a future tense, or is a present tense? อ่ะมันเป็นมันจะมีประโยคทั้ง แปด ประโยคเนี่ย
สวัสดีครับอยู่กับกิจกรรม English Camp on Tour นะครับ
มันจะมีสาม tense ด้วย กันมันจะมี present
ที่
uh, past and future.
รีสอร์ทเขาใหญ่นะครับ
What we're doing now is the present.
ฐานนี้เป็น ฐาน
What we did at lunchtime was the past.
That's right.
หนึ่งใน ฐานกิจกรรม
What we're going to do for dinner is the future.
นะครับ
Okay.
Understand? Yeah? เข้าใจ?
Okay, so อ่ะเมื่อเราได้
Hey, เข้าใจ?
เมื่อเพื่อนเราฉีกกระดาษแล้วนะ อันแรกที่เราต้องทำคืออะไร rearrange ก็คืออะไรนะลูก เรียง เรียง เรียงเสร็จปั๊บให้เรา
Rearrange
fill in the blank อันที่สอง อันที่สามก็คือวงเล็บว่าประโยคเนี่ยเป็นประโยค Is it the present, is it the future, or is it the past? โอเคทำสามอย่างนะลูก After that, if you complete these three steps, you can send another person ส่งตัวแทนอีกคน วิ่งไปฉีกกระดาษใหม่ until it ran out of the paper ก็คือฉีกทั้งหมด แปดคำมาลูกอ่ะ If your team can finish eight sentence completely and correctly, first you're gonna get two thousand บาท สองพัน บาทสำหรับกลุ่มที่เขียนเสร็จเป็นกลุ่มแรกเท่านั้น กลุ่มแรกกลุ่มเดียว ไม่มีที่สองที่สามแค่กลุ่มแรก โอเค อ่ะ เดี๋ยวพี่ขอทบทวนกันอีกครั้งหนึ่ง เราส่งตัวแทนไปได้กี่คนนะลูก อ่ะ ไปฉีกกระดาษได้กี่แผ่น อ่า หลังจากฉีกกระดาษมาแล้วทำอะไรหนึ่งเรียงสองเติมสามวงเล็บอะไร โอเค จากนั้นเราถึงสามารถส่งตัวแทนไป โอเค อ่ะ เรามาดูกันว่าเอ่อกระดาษแผ่นไหนเป็นของเรา โอเคเดี๋ยวพี่จะเริ่มต้นจากตรงนี้อ่ะ โอเค So this group อ่ะดูดู your uh, papers is on the left อันแรกเลยนะลูก อันแรก อันแรกเห็นไหมซ้ายสุด ซ้ายสุด ซ้ายสุด อ่า ต่อไปส้มสอง
แล้วน้องเรียนก็จะวิ่งวิ่งมา
อ่ากระดาษแผ่นรอยหย่อนที่สองลูก The second one from the left.
เก็บกระดาษนะครับ
Okay, second one. อ่า ต่อไป pink ลูก
ก็จะมีกระดาษ
Pink, you are the third one from the left.
เป็น คำถามนะครับ ส่วนคำตอบอยู่ในกระดาษเด็กก็จะต้องไปเรียง เติม grammar เติม tense ให้ถูกต้องนะครับ
Yep.
มี Teacher Simon นะครับ ก็จะมีระยะห่างประมาณ ห้าสิบ เมตรนะครับ สามรอบ
ทำไมยังไม่
เรา
อ่ะ
เราจะมาดูฐานต่อไปนะครับ
ชื่อว่า Stop the Bus นะครับ
ฐาน
Stop the Bus เล่นยังไงก็คืออันดับแรก
ต่อมาครับฐาน Stop the Bus เดี๋ยวเราจะกลับไปดูฐานเมื่อกี้นะครับ
พี่
หลังจากเด็กทำกิจกรรม
จะเอาไว้เขียนคำตอบมีอะไรบ้างนะครับ category
ฐาน Stop the Bus เป็นในอาคารนะครับ
ที่จะเกมนี้คือพี่จะให้ตัวอักษรภาษาอังกฤษหนึ่งตัวหนึ่งตัวในการขึ้นต้นแล้วแค่เขียนคำตอบสามหมวดหมู่นี้ลงในกระดาษหมวดหมู่แรกคืออะไรครับมาดูกันหมวดหมู่ แรกคือ
Stop the Bus นะครับ
name name
เป็นฐาน Stop the Bus
name ก็คือชื่อใครชื่อใคร ชื่อคนหรือชื่อมนุษย์นั่นเองนะครับ ต่อมาหมวดต่อมาคือ animal ชื่อสัตว์ป่าชื่อสัตว์นั่นเองสัตว์อะไรก็ได้แล้วแต่ยูนิคอร์นมังกรกระรอกกระต่ายอะไรก็ได้แล้วแต่นะครับต่อมาสุดท้าย country ประเทศนั่นเองนะครับอ่ะ for example พี่โต้งผมขออยู่ไหนอยู่ไหนมีไหมอ่ะเขียนใหม่ก็ได้ไม่เป็นไร for example อ่า this round I give you J นะครับ สิ่งที่เราต้องเขียนมี สาม อย่างคือชื่อคน ชื่อสัตว์ แล้วก็ชื่อประเทศอ่า for example นะครับตัว J for
ชื่อคนที่ขึ้นต้นด้วยตัว J เราคิดว่ามี
ยัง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 ตัวอย่างตัวอย่างตัวอย่าง
ลองคิดช่วยกันหน่อยเร็วชื่อคนที่ขึ้นต้นด้วยตัว J
จอห์น จิมอ่ะสมมติพี่ได้แล้ว for name you got James อ่า James and for animal I got jellyfish.
เป็น Stop the Bus นะครับ ก็คือมีตัวอักษรมาแล้วเด็กก็ต้องคิดชื่อ
For the country I got
คนชื่อสัตว์ชื่อประเทศนะครับ ถ้าสะกดได้ถูกก็จะได้คะแนน
Japan or Jamaica อะไรก็ได้
นะครับ
whatever แล้วแต่
ตัวอย่างของเรานะครับ
ครับ เป็นประเทศเนาะ
กติกามีอยู่ว่า
ว่า
เราเขียนลงไปทั้งสามตัว ใครเสร็จก่อนให้ยกมือขึ้นพร้อมกันทั้งกลุ่มแล้วพูดว่า stop the bus นะครับ กลุ่มไหนที่พูดดังที่สุดแล้วก็ยกมือเร็วที่สุด จะได้พิมพ์ก่อนก่อน แล้วก็ถ้าถูกทั้งหมดสามข้อจะได้รับ
ก็เด็กๆกำลังวิ่งมานะครับอ่าวิ่งมาเพื่อหยิบคำถามนะครับ แล้วก็เอาคำตอบที่ในคำตอบที่ให้
พอได้ตัวเราต้องเขียนสามหมวดนะครับคือชื่อคนชื่อสัตว์
จะมีรหัสไว้นะครับ ทีนี้เราก็จะได้เอ็กซ์ไซส์ได้ผ่อนคลายก็จะสนุกขึ้น สมองก็จะดีขึ้นนะครับ เพราะมีการขยับนะถ้านั่งอ่านเฉยๆมันก็จะจำไม่ได้นะครับ
And for the first letter I got
อันนี้ก็ประมาณห้าสิบเมตรที่ผมว่าเนาะ
letter A ตัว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  A
อันนี้ก็เหมาะกับการทำนอกสถานที่นะครับ ในห้องเรียนน่าจะไม่เหมาะ English Camp ของเราก็จะจะเน้นกิจกรรมนะครับ ฮัลโหล
อ่าไหนขอดูหน่อยครับ ไหนขอดูหน่อย For name you got Atom For ant animal you got ant but ประเทศยังไม่ถูกครับผม เอามือลงเอามือลงเอามือลงเอามือจากหู
ต้องถูก ชื่อ ประเทศด้วยนะครับ
เอ่อขอถามหน่อยกลุ่มไหนเขียนว่ากลุ่มไหนเขียนประเทศอเมริกาบ้าง คุณเอามือลงมาได้เลยคุณยังไม่ถูก อีกสองกลุ่มอีกสองกลุ่มที่เหลือที่ไม่เขียนอเมริกา Touch your ear Touch your ear three two one Stop the bus ไหนขอดูหน่อย เขียนว่าประเทศอะไร ยิ้มนี้คืออะไร ยังไม่เสร็จ อ๋อโอ้ For name they got Andrew uh for ant for animal they got ant and for the country they got Austria
ออสเตรีย
ใช่ไหมออสเตรียเนาะออสเตรียอ่าเล่นของยากเหมือนกันนะเนี่ย You got one thousand บาทนะครับ
ไปดูอีกฐานหนึ่งนะครับ ฐานนี้จะมีรหัสตัวเลขนะครับ
ขอถามหน่อยว่าทำไม
หมายถึงเลขตัวหนึ่งหมายถึงอะไร แล้วก็มี
อเมริกายังไม่ถูก
ก็จัดที่สระว่ายน้ำนะครับ เด็กก็จะไปไปถอดรหัสคำศัพท์ให้ได้นะครับ แล้วเติมในประโยคให้สมบูรณ์นะครับ
U
อันนี้สถานที่สวยมากครับ เป็นสระว่ายน้ำของรีสอร์ท ขอบคุณรีสอร์ทที่อนุญาตให้ใช้สระว่ายน้ำนะครับ ในการทำกิจกรรม outdoor
สองศูนย์ K ไอ T เขียนถูกแล้ว T T A K E A K U U สอง J
มีหุ่นรอบสระเลยนะครับ จะมีตัวเลขมาแล้วก็เราต้องไปถอดรหัสจะมีรหัสให้นะครับ แล้วก็สะกดเป็นคำเติมในช่องว่างนะครับ เติมในใบงาน ตื่นเต้นครับตื่นเต้น
ขวานอยู่ไหนเนี่ย
ถ้าเล่นบ่อยๆน่าจะเป็นนักสืบได้นะครับฐานนี้ <laughs> นี่คือสระว่ายน้ำนะครับ ทั้งสามกิจกรรมเนี่ยก็จะได้ขยับนะครับ พูดคุยสนทนาถอดรหัสลับใช้สมอง ครับจะทำให้ไม่หลับนะครับ สนุกสนานทุกกิจกรรมนะครับ อันนี้คือ ปรึกษาหารือกันในกลุ่มนะครับ แบ่งงานกันทำ แล้วก็มาประชุมร่วมกันแล้วก็ สรุปใส่แผ่นเดียวนะครับ
E H E A A P E R ใช่ไหม ที่ผมไงวะ P ใช่ P E R
เกือบเสร็จแล้ว ไปไป ไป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  Bicycle is
มีสองตัวสองตัว ไหมไปไหม
ใครตกน้ำเนี่ย
ครูคะลองตกน้ำนะคะ
เธออย่าผลักกูแล้วกัน จะมีประโยคนะครับมีคำเตือนมีช่องว่างเป็นรหัส รหัสนี้เป็นเลขต่อกันนะครับ ก็ค่อนข้างสนุกนะครับ น่าจะยากนิดนึงเพราะว่า เลขมันต่อกันนะครับแต่ในใบนี้เราต้องมาดูว่ามันตัวอะไร นะครับดูรหัส เอาเลย เป็นไงสนุกไหมครบยัง
ยังค่ะ
ยังไม่ครบ
เราไปเดา
อ๋อก็ปริ้นไว้หลายจุดนะครับ
คืออะไร
B I
โอเค
B ห้าหนึ่ง B I ห้า
มีสองตัวไหม โอเค
แม่เราไปแล้วไอ้ The Boy
A I
เบิร์ดนะเบิร์ดอยู่ไหน เบิร์ดเอาเบิร์ดก่อนนะเบิร์ด
M A หนึ่งสองหนึ่งสองใช่ไหม L L ห้าห้าแปด
สาม สาม W ห้า O แปด
ก็ตื่นเต้นนะครับ ต้องทำให้ทันเวลา ต้องแปลรหัสด้วยนะครับ เสร็จแล้วก็จะมาส่งที่นะครับ
นี่ค่ะ นี่ค่ะ
แน่ใจว่าถูกหมด
ถูกหมดค่ะเพราะน้องหนูเก่ง และหนูก็เร็วด้วย
ลอกน้องนี่เอง
เดินตาม
เราไปดูหาดูติดกันนะครับ
C
Stop bus Stop bus กลับมาที่ stop bus นะครับ Stop bus
อะไรอะไร
ต้องเขียนชื่อ
เอา เออเขียนเลยไม่เนียนเอาด้วยนะโอเค you got cartoon cat and แคนาดานั้นสะกดยังไง C อะไร
C A N A D A
N กี่ตัวนะ
C A N A D A คุณไม่ชัวร์ไม่ค่อยได้ใช้เป็นภาษาต่างประเทศต่างประเทศกัน ใช่ตัวเดียว
โอเคแปลว่าถูก
เขียนอะไรกันถูกต้องเพื่อนถูกแล้ว
ที่ถูกต้อง N ตัวเดียวครับแคนาดา
แคนาดาอ่าถ้าเป็นคนแคนาดาจะจะออกเสียงว่าไงแคนาดาอะไร Canadian อ่า very good. Okay, next letter. Next letter is ooh ooh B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 .
Stop ทุกคนหยุด Stop หยุดหยุดเลยทุกคนหยุดนะ ขอดูหน่อยครับ Let's check ตัวอะไรอ่ะ B R A C I L Brazil Bull and Flash. Okay, correct. You got done ทีมที่เหลือคุณต้องเร็วให้มากกว่านี้นะครับ ตัวต่อไปนะครับ ผมจะพูดปากเปล่าแล้วนะ ตัวต่อไปนะครับ ตัว E E letter E ตัว E อ๋อ โอเค ทุกคนหยุดทุกคนเอาปากกาหยุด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  Stop the bus นะ ไหน ขอดูไง <laughs> Okay, for the name they got Eric. For the animals they got elephant. And for the country they got England.
เราจะไปดูฐาน
For the next letter, let's go for
ฐานแรลลี่นะครับ ฐานวิ่งไปหาคำถามแล้วมาตอบคำศัพท์ อันนี้อยู่ใกล้ๆกันนะครับปึ๊บสนามหญ้าสมัครโครงการห้องเรียนพิเศษ
ตัว
SME นะครับ ก็ภาษาวิทยาคารนะครับ ก็จะมีอยู่ระดับละหนึ่งชั้นนะครับ ในปี สองห้าหกแปด เราก็รับนักเรียนใหม่มหนึ่งมสี่นะครับ รับ สามสิบหกคน สมัคร สิบห้าถึงสิบแปด กุมภาพันธ์ สมัครออนไลน์นะครับ
Can you say the sentence?
No, no, no. You change uh, usually to something that start with a
Oh.
เช็คเปลี่ยนคำอื่นลูกเอาสิ
Yes.
Okay, that that's also acceptable.
Very good. Very good. Next one. Number six. Number six. No, no, no. Over the back here, guys.
The back guys.
Over this second, second group.
The guys at the back.
Second group.
Second group.
Guys? That lady there with the red.
What what
You.
โอ้
ไม่ใช่
กายกายกาย
ถูกเหรอ
โน
เอาดีๆอืออะไรอ่ะ She will visit her grandmother next weekend.
Again?
She will visit her grandmother next weekend.
Okay. She will.
She will.
She will visit her grandmother
Her grandmother
next weekend.
Next weekend.
All together.
She will visit her
Very good.
Number seven, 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 the one is boy. Yes, go. Okay, very good. One more time.
Very good.
Uh, could you please uh, sit down, please. Seven, we, we got the V, right? Seven.
Seven.
Seven. V, V ไม่ใช่ B นะลูก V Seven ไม่ใช่ seven Seven ตัว V ออกเป็นเอ่อ Valentine Vitamin Victory โอเค V V
Can anyone change the subject matter from breakfast to something else? Instead of breakfast, no, you wouldn't have lunch at that time. Lunch is usually from
Seven seven A
seven A M in the morning. What else do you do when you're at seven A M in the morning?
ทำอะไร บ้าง
Think about it.
ตอนเจ็ดโมงเช้าอะ
Then change. Yes, say at.
At seven I will
That's it.
shower.
I will have a shower. I will have a shower.
I will have shower. Or I will take a shower. Okay, anyone else?
Who said that?
Exercise, will exercise.
Exercise, who said that?
Okay, good.
Very good.
Anyone else? Can I have a different
Yeah?
different person? คนใหม่ลูกคนใหม่
Guys, over the back.
โอเคยืนขึ้น stand up please. อ่าเจ็ดโมงเช้าทำอะไรลูก นอกจากกิน
I will wake up. I will wake up
เอาไม่ไม่ได้ว่านะ
at seven A M tomorrow. I will I will wake up at seven A M tomorrow.
I I will อะไรนะลูก
Wake up. Wake up.
อ๋อ I will wake up. โอเค โอเค
Okay, number eight. Who can do number eight over this side? You guys?
สีเขียว สีเดียวกัน
And these guys, this group. Number eight.
Yes, you.
น้อง
Stand up.
Come on. ไม่ต้องอายลูกขึ้นมา
Be confident. Be confident.
Last one, last one. บอกว่าสุดท้ายได้แฟนหล่อ
เธอรู้อนาคตเหรอ ผู้รู้อนาคต ตบมือก่อนไง
Yes,
They.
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 They. Watched. When with a E D in this sound is a T sound. Watched.
Watch, watch,
It's got a T sound.
watch, watch.
Watched. A movie yesterday.
Movie. ใช่ไม่ได้ลูกเอาเลย ถูกแล้ว Yes.
Yes.
ถูกต้อง โอเค That's right.
Excellent. Everyone together.
Three, two, one.
โอเค
Very good.
movie ได้แล้วมีตัว V ตัว day ลูกไม่ใช่อ่านว่า day ออก they they
They.
day แต่กลายเป็น day นะ day ที่แปลว่าวันนะลูก ออกมันเป็น th ใช่ไหมลูก ออกเสียง the the
The,
the
the,
the they
they, they,
they they เนาะไม่ใช่ตัว
they.
d นะลูก they
Can someone change the subject matter from a movie to something else?
โอเค
Take movie out and put something else that you would have done yesterday.
ลองเปลี่ยนเป็นประโยคอื่นซิที่ยังทำเมื่อวานทุกเมื่อวานทำอะไรบ้าง เมื่อวาน What did you do yesterday?
Just stand up. Change that.
โอ้ ตั้งใจเรียนตลอด
A movie to something else.
สองวันนะครับ สุดยอดมาก
Okay, that's good. Hey, we change what? We change what? Change verb.
Change watch and movie. Yes, I have.
What did you do yesterday?
Not have. What's the past tense of have? What is the past tense of have? Had. Yes, again.
The Okay, you had English.
Yes.
Okay. Anyone else?
Anyone else?
ปึ๊บมาเลยเอ้ยอะไรเนี่ยมันใครตอบโอเค Okay, the the right
They rode.
bicycle.
The past tense of ride is rode. They rode a bicycle yesterday. They rode a bicycle yesterday. Did someone else here have another one? Is there another person here?
Yes, I think someone.
I read.
Yeah.
Read a book yesterday.
Okay, that's good.
Very good.
Okay, that's it.
Good work, guys. Thank you, guys. We can uh, stand up
Okay. <laughs> Uh, I think we going to gather at the.
and snack, some snack food. Our snack time. Break time.
No, no, we're going to gather to present your.
Nope. Oh, sorry, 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 sorry. I'll just make it off the cuff.
โอเคเสร็จสิ้นนะครับ
<laughs> Sorry, guys. We're gonna go
Okay, ah, so
กิจกรรม ที่สาม
meet over here, guys.
uh, return me a pen only, and everything just
เรากลับมาดูที่ stop bus แล้วก็รหัสนะครับ น่าจะเสร็จเหมือนกัน
อ้าวตัวยูล่ะตัวยูล่ะขอชื่อคนตัวยูอ่าชื่อยูอ่าชื่อยูไอชื่อยูโอเคชื่อสัตว์ล่ะครับมีอะไรบ้าง
Ultimate Dragon.
ไอ้หนูมีห้าสิบก็มึงเลิกพูดห้ามพูดนะต้องพูดเลยนะไม่เอา Okay, and the last one, the last case, in one case, okay, this one is something different. ตัวยูตัวยู ยูนิคอร์นอ่าได้ยูนิคอร์นได้
It's something different. Okay, the, the last one.
อันอะไรนะ
When we use these words, we change the form, right? We change the form. What do we call not what do we call these kind of adjectives?
Do we call?
ยูเรียโอ้โห
What do we call this kind of
What do we call these kind of adjectives? We change the form.
Change the form.
We change the form. Good. We didn't we didn't use the word gooder, right? We use the word better. What does it call? Good. No. What does it call? คำพวกเนี้ยเราเรียกว่าอะไร
คำประเภทนี้เรียกว่าอะไร
They just change the form. They don't add er. They don't add the word more. They just change the form.
They change มันเปลี่ยนรูปไปเลย
เฮ้ย เฮ้ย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  I start with the word I. ฮะ Yes. Irregular verb. Irregular adjective. ถ้าเป็น verb ที่มันเปลี่ยนไปเลยเราก็เรียกว่าอะไรคะ Irregular verb คือคำตระกูลเนี้ย ไม่ว่า ถ้าสมมติเป็นเรื่อง comparative ใช่ไหมลูกแบบที่เปลี่ยนหน้าตา
ขอบคุณที่เข้ารับชมนะครับ พบกันใหม่ อี พี หน้านะครับสวัสดีครับ